สบายดีทุกคนตอนนี้ได้ยินเสียงอย่างบดทุกคนเนาะขอความช่วยเหลือจากสิ่ที่มีชีวิตอยู่ข้างในเสาตัวนี้เนาะเป็นเสาเล็กโดยท่านผู้ชมเนาะราสานนั่งขายเครื่องอยู่ก็เลยาได้ยินเสียงเสียงแบบนี้หระนี่ท่านผู้ชมเนาะคิดว่าแม่นแมงูไหมอีอย่างนี่แหละนำมากดบึงที่แท่แม่น ลูกมันตกเข้ามาอยู่ในท่อนี่ท่านผู้ชมอนี้มันจะอยู่ในนี่เขาได้ยินเสียงเขาได้ยินเสียงต่อสู้นะเพาะว่นี่นี่นี่มันกำลังจะมุ่นออกมานี่ท่านผู้ชมเนาะนี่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 มันตกลงได้จังไงวะนี่นี่นี่มันกำลังจะนี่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 เห็นไหมทุกคนเนาะ นี่นี a, ่นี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 ่มันอยู่ในนี่แหละเนาะมันมันออกมาได้เพราะว่าหูมันหูมันน้อยเดเนาะนี่นี่ซ้ำข้อมือนี่แหละท่านผู้ชมนี่ซ้ำนี่นี่นี่มันจะออกมาได้เดี๋ยวจะหาวิธีช่วยมันก็ต่ว่าบโบหัวไม่นกไอ้อย่างเถื่อนมาเบิ่งว่ามันมันเข้าได้จริงไหนเนาะนี่ทุกคนเนาะบโบหัวมันเข้าได้จริงไหน ท่านทุกคนเบังอันนี้เป็นเสาที่กระเจ้าตั้งไว้จะเห็ดเหือนเนาะสงสัสยมันตกมาจักเถิงพู่เนาะนี่นี่น,นี่ทุกคนเนาะสงสัสยมันตกจากบนนี่แหละเนาะนี่มันจับมันจับบนนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะนี่นะนี่มันจับแล้วมันมันตกลงมาเนาะฝนตกเมื่อวานนี่ มันเจ้าแปลว่ามันชิโลโ่ฝนอย่างนี้นี่แหละประมาณนี้เนาะแล้วมันตกลงมาตอนนี้มันค้างอยู่ไหนฮะได้ยินเสียงซ่าดซ่ดซา,าดนะคิดว่าแม่นตุ่งูเบิ่งไปเบิ่งมาไปซอกเบิ่งที่แท้แม่นนกอตอนนี้เหาซอกวิธีเฮ็ดหาซ่อนมันก็นเนาะเอาแล้วเนาะทุกคนเนาะตอนนี้บ้าสารจะจะเจาะนี่เนาะนี่นี่ <S <S จะเจาะนี่ให้มันเป็นหูใหญ่อีก

เดี๋ยวเฮามันฮูย้ายหน่อยนึงล่ะนิเอาพ้อนของมันออกก่อนพ้อนผมออกมาเนาะท่านผู้ชมเนาะคั่นว่าเฮาบ่ีบซอยมันนี่มันคือสิหิวน้ําให้ข้าวตายเพราะมันตกดนแล้วนี่นะโอ้มันคือสิลําบากหลายท่านผู้ชมเนาะนี่อดๆๆท่านผู้ชมเอ้ยไปเคาะถึกันี้เนาะไเลยอดัง หูไม่คือชินวกมาแล้วบบบนี้แต่พยายามนะเด็ดก็คอดหูของมันตกได้จังไงเนาะท่านผู้ชมเนาะเมื่อวานนี่ฝนตกเมื่อคืนนี่นะตรงสายโคตรอันามพัดมันตกลงมาจะเจามันเป็นหูแญ่หน่ยหนึ่ง มันออกมาเองนะท่านผู้ชมนะตอนนี้เขาเห็นตีนมานแล้ว ใช่ไกมีน hmm. ี Luckily, ่เนาะท่านผู Hence, out, ้ชมน้องฮูซั้มนี่มันกกคือชี้ออกได้เลยแหละเดี๋ยวว่าสารชีไล่ทางนั้นเบิึงมันมันจิมาบุ๊ออกมาออกมาออกมานี่นี่นี่เห็นแล้วนี่มันคือชิเมื่อยหลายมันคือชีเจ็บแหงน้อท่านผู้ชมเนาะมันคือชิหิวข้าวหิวน้ามันแหละเพราะว่ามันคือชิเม่นตกแต่เมื่อคืนใช่ไหมฝนตกเมื่อคืนนี่เด้ก เอาออกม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 าเป็นนกอย่างน้อนี่นี่หมัน่อเฮ้ยไ่รอยข้จับกองให้นี่ไปไนฟังนมาดูให้จับดินฟังนี่มาดูฟังนี่มันจะอุ้ยออกมา้ออกไปแล้วว่าอีท ออกมาแล้วทาวา่านผู้ชมเร็วเรียบร้อย,ลยนะอแล้วเนาะนี่มันบินออกมาแล้วบเยบรเออถือว่า,ามันมันรอดแล้วเนาะมันออกมาได้แล้วน,ะ <c oughs> นี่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 มันออกมาจางนี่นี่ทานะ่านผู้ชมเนาะเออดีใจานามันดีใจานามันมนะันไปแล้วเนาะเออมันไปเลยเนดะ้อทานะ่านผู้ชมเด้อมันออกมาเลยนะมาเลยนะเด้อเบิ่งชิดจับอยู่นี่โอ้ยบินอีกอ่ะ กระแสละนกเป็นนกกระเจาะด้วยท่านผู้ชมลยนี่นี่นี่ดีดีท่านผู้ชมนีดีมันบินมาหามุ่งมนแล้วเอาละเนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้ถือว่าเขาช่วยชีวิตนกได้สำเร็จเลยเนาะมันบินออกมาก่อนคืนนี้ท่าบบได้ซ้ำท่านผู้ชมเอาไป ไปอ่าไปตั้งอีกฝั่งหนึ่งนะทีไปแง่มันฝั่งหนึ่งมันก็เลยบินออกมากรประเทศไทยายท่านผู้ชมเบิร์กจำตอนมันออกมาเนาะท่านผู้ชมนะต้องขออภัยเนาะอยูนย่นี่นะเมื่อกี้บาสารมานั่งขายขายมากม้อยู่นี่ได้ยินเสียงเนาะยินเสียงเมื่อกี้อ่าคล้ายๆคืออ่าเสียงนี่ว่าขอ,ขอความช่วยเหลือนะนะบาสารก็เลยมากวดเบิมม่งคิดว่าแม,ม่นงูเนาะแต่เอาผมแม่งเนาะเบิ่งไปเบิ่งมาแม่นนกนเนาะเป็นอ่าบินออกมาเมื่อกี้นี่เป็นนก ลูกไปเจาะมันทำผสมมันตกลงมาเถิดถิงเมื่อคืนนี้ฝนตกเนาะก็ถือว่าสำเร็จเราพยารกิจเทาช่วยเหลือนกเมื่อกี้นี้เนาะฉัหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่า,ทานี้นะท่านผู้ชมเนาะสจหรับโอกาสหนึ่งเพิ่มก็พอกันอีกนะมาดีบา,บาย,บาย